ความเบาสบายใจค่ะ ช่วยคลี่คลายได้ทุกเรื่อง ความสุข ความเบิกบานใจ ก็เช่นเดียวกันค่ะ จะทำให้เราจัดการทุกอย่างได้ เคยสังเกตตัวเองไหมคะ ยิ่งเมื่อเราประสบกับปัญหา เจอเรื่องทุกข์ใจ เจออุปสรรค กำลังเผชิญเรื่องราวอะไรต่างๆอยู่ แล้วเรายิ่งเครียด ยิ่งไม่สบายใจ ร้อนรนกระวนกระวายใดๆก็ตามณเวลานั้น ยิ่งคิดไม่ออก ปัญหาก็ยิ่งยุ่งพัวพัน ปล่อยเลยค่ะ ยิ่งคิดอะไรยิ่ง มันแบบต้องคิดให้ได้ ต้องได้คำตอบ มันยิ่งไม่ตก ปล่อยวางเรื่องนั้นไปก่อนเลยวิธีการ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ อย่างเบาสบาย จะกี่ทีกี่ครั้งแล้วแต่ตัวท่านเลยนะ ทำอย่างนี้ค่ะ ปล่อยใจให้ว่างโล่ง รีแลกซ์ ถ้าทำด้วยตัวเองไม่ได้ นำตนเองค่ะ ออกไป ปะทะลม แสงแดด มองเมฆ มองฟ้า ถ้าเป็นกลางคืนก็มองดาว สัมผัสความเป็นธรรมชาติ พร้อมกับหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ อยู่นิ่งๆ เบาๆ หรือทำกิจกรรมที่ทำให้เราสบายใจ หลายๆ ท่านใช้งานศิลปะ meditation art ทุกแขนงเนาะ ทำกับข้าวปลูกต้นไม้ ฟังเสียง ซาวบาร์ หรืออื่นๆ ร้องเพลง ทำเพลงกับตนเอง มันเครียดนะ คนมันจะร้องเพลงได้ยังไงล่ะ แต่ยิ่งเครียด จำไว้เลย โค้ชลูกปัดวรินพัฒน์บอกอะไร ยิ่งเครียด ยิ่งอยากให้ได้คำตอบ คำตอบด้วยความหนักหน่วงในใจ ยิ่งร้อนรน ยิ่งไม่ได้ค่ะ นั่งทานข้าวด้วยใจเบาๆ ดื่มน้ำ ดื่มกาแฟ ด้วยใจนิ่งๆ สบายๆ ปล่อยชิล รู้ไหม วิธีการแก้ปัญหา สติปัญญาจากเรื่องนั้นจะเพิ่มพูนปิ๊งแวบขึ้นมาที่โค้ชชอบใช้คำว่าปิ๊งแวบ และยิ่งเราฝึกจิตทำสมาธิ หรือกำหนดลมหายใจอยู่กับตนเองบ่อยๆ ให้เวลากับตนเองมากๆ เมื่อไหร่ที่เราต้องใช้สติ ใช้ปัญญาจะเกิดขึ้นทันที เพราะทุกอย่างเกิดมาจากอะไร มีปัญญาเพราะว่ามีสติ มีสติเกิดจากการทำสมาธิ การทำสมาธิมาจากไหนเราต้องลงมือทำด้วยตัวเอง ใจที่เบาสบายเบิกบานไว้วางใจ คลี่คลายจัดการทุกเรื่องทุกปัญหาให้ได้ลงล็อกค่ะ จริงๆ ลองดูนะคะ